กฎเหล็กข้อห้ามในการคุยแชทสวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกครับการที่เราส่งข้อความซ้ำๆนะครับโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เราทะเลาะข้อนี้นะครับมันเกิดจากที่เขาเรียกว่าโรคปากไวมือไวนะครับยิ่งเรานะครับส่งซ้ำๆเขาจะรู้สึกว่าเขาถูกคุกคามแล้วคุณเป็นศัตรูเพราะทุกครั้งที่คุณส่งข้อความคุณจะอธิบายเหตุผลว่าคุณเป็นคุณถูกอย่างไรแต่ยิ่งคุณส่งซ้ำๆเขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะพยายามจะ บอกว่าเขาผิดอย่างไรเขาจึงเห็นว่าคุณเป็นศัตรูงั้นห้ามทำครับข้อ2ครับการที่เราทักเขาบ่อยจนดูเหมือนว่าเราไม่มีอะไรทำวันนี้ครับถ้าคุณส่งไปแล้ว1แชทนะครับแล้วเขายังไม่อ่านยังไม่ตอบคุณก็ไม่ต้องส่งซ้ำครับคุณก็รอให้เขาว่างก่อนนะครับแล้วค่อยส่งซ้ำนะครับเพราะการที่คุณระดมส่งเขาจะคิดว่าคุณวันๆไม่มีอะไรทำหรือไงมัวแต่จะมานั่งส่งแชทหาเขาเขาจะมองว่าคุณเป็นคนไร้ค่าแล้วไม่มีใครอยากคบกับคนไร้ค่าครับข้อ3ครับการที่คุณไปจับผิด ไปถามเขาว่าคนนั้นคือใครคนนี้คือใครติดสายใครอยู่คุยกับใครอยู่ การทำแบบนี้มันจะทำให้คุณนะครับเขาจะรู้สึกว่าคุณน่าเบื่อน่ารำคาญแทนที่คุณจะเอาเวลาไปนั่งระแวงคนอื่นนะคุณเอาเวลานะครับไปนั่งพัฒนาตัวเองนะให้คุณนะเป็นคนที่เลอค่าแบบว่าที่เขาไม่กล้าทิ้งคุณไปเพราะว่าเขาจะไม่มีทางหาแฟนได้ดีกว่าคุณอีกแล้วสวยกว่าคุณอีกแล้วรวยกว่าคุณอีกแล้วมีความสุขกว่าคุณอีกแล้วแบบนั้นจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีกว่าสำหรับใครนะครับที่ต้องการให้แฟนของคุณนะครับคลั่งรักคุณแบบว่าชาตินี้ไม่สามารถรักใครได้ขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือฆ่าตัวตายคุณแนะนำมาลง Dark Game นะครับเป็นจิตวิทยาสายดำนะครับที่จะทำให้เขาคลั่งรักคุณแบบว่าถ้าขาดคุณไปเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมววันนี้ถ้าความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมหรือเขาไม่ชัดเจนอย่าปล่อยนานนะครับเดี๋ยวไข้หวัดจะเป็นมะเร็งถ้าเกิดเขาไปเจอคนที่ถูกใจกว่าคุณก็จะไม่เห็นหน้าเขาอีกตลอดชีวิตใครสนใจกดลิงก์มาหน้าโปรไฟล์นะครับหรือทักทางข้อความเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ